สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีแก้ไข กระเบื้องนะครับ นี่มีเสียงนะครับก็คงจะ ปูนไม่ถึงตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นที่ปูนไม่ถึงนะครับ เราก็จะทำการเกาปูนนะครับโดยมี ปูนกาวนะครับ ที่ทำการ เกาลงไปนะครับแล้วก็ใช้ค้อนยาง เคาะนะครับ เราต้อง กรีด ทำไมถึงถึงได้ใช้วิธีนี้ใช่ไหมครับเป็นวิธีที่น่าจะ สะดวกสุดแล้วก็ง่ายสุดแล้วนะครับ ทำความสะอาดนะครับพื้นที่หน้างานนะครับผม พอเราคิดว่าทำร่องเสร็จแล้วก็จะ เกาปูนลงไปเลยนะครับ ถ้าเรา จะเอาแผ่นนี้ออกนะครับผลกระทบข้างเคียงก็คือแผ่นนี้อาจจะแตก สามแผ่นนี้นะครับสามแผ่นนี้อาจจะแตกได้นะครับ ผมจึงใช้วิธีในการเกาปูนเอานะครับ แต่ถ้านายช่างท่านไหน ที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ทำตัวอย่างให้ดูนะครับผม เพราะบางทีนายช่างที่เขาปูกระเบื้องเนี่ยนะครับ ใช้เกเนโต้เนี่ยใช้ปูนกาวนะครับในการยึดประสานระหว่าง แผ่น ระหว่างแผ่นและตัวปูนที่เรา วางเป็นฐานไว้นะครับ เพราะเราใช้ปูนควายหนูนะครับในการปู พอได้เสร็จแล้วนะครับก็จะใช้ ฝานะครับ ก็จะทำให้มัน ไหลได้หน่อยนะครับ ในการ หยอดลงไปนะครับ ก็แผลนี้ค่อนข้างจะกรวงเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนทางดูนะครับ ก็เคาะไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็จะลงเองนะครับ ก็คือเป็นการเกานะครับ เกาปูน นี่นะครับ ทำการเคาะลงไปนะฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า กวงมากกวงน้อยนะครับ แต่เท่าที่เคาะดูนะครับ ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ วิธีนี้ก็อาจจะเสียเวลาบ้างนะครับสำหรับนายช่างที่ต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็เป็นการเกาปูนปกตินะฮะ แต่เราใช้ปูนกาวในการเกานะครับ ก็จะ มันก็จะยึดติดข้างในเลยนะครับ ปูนกาวก็จะเข้าไปประสาน ในช่วงที่ ไม่มีปูนอยู่นะฮะ เท่าที่ทำมาก็แน่นทุกแผ่นนะ เพราะว่าบ้านหลังนึงก็จะมีอยู่ประมาณไม่เกินสิบแผ่นนะครับ ที่ จะกรวงนะฮะ แต่ศัพท์ช่างบางทีก็เรียกว่าร่อนนะครับ แต่คำว่าร่อนนั้นก็คือมันคือมันหลุดออกจากปูนเลยนะครับ แต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะฮะ แต่มันก็ดีกว่าที่เราจะ ไปรื้อแผ่นแผ่นนี้ออกนะครับ ถ้าเรารื้อแผ่นนี้ออกแล้วโอ้โห สามแผ่นด้านข้างนะฮะ มันอาจจะ อาจจะแตกได้นะครับ นี่อาจจะแตก ถามเชื่อว่าเราเจาะจากแผ่นนี้ออกนะครับ เรามากรีดเราอาจจะแผ่นนี้อาจจะแตกพวกขอบมุมนี้ เวลาเรา สกัดขึ้นมานะครับ เป็นวิธีเฉพาะหน้าแต่ก็ใช้ได้ดีนะครับ นี่ไม่ต้องเคาะยากเลยนะเนี่ย ลงไปเลยครับ พอที่เป็นน้ำมันลงไปได้แล้วเราก็ใช้ ปูนที่ข้นขึ้นนะครับ ขนาดข้นขึ้นก็ยังลงอยู่นะนี่ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่เจอปัญหา ปูนแกรนิโต้ ที่ ปูนกาวไม่เต็มนะครับ แต่แผลนี้ นี่ แผลนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะซึมเข้าไป ทดแทนตรงที่มันกรวงนะครับ เดี๋ยวทำให้ให้ดูจนเสร็จเลยครับคลิปนี้ หลังจากที่เราเกาปูนลงไปแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดแล้วก็รอให้แห้งครับพรุ่งนี้เช้าก็มายาแนวได้นะครับ เจ้าของบ้านก็สามารถทำเองได้นะครับแต่ว่า ก่อนที่ยังไม่ได้รับงานตรวจรับงานก็ ให้ นายช่างเขา แก้ไขให้ก่อนนะครับ ลงเร็วมากเลยนะครับ บางทีช่าง ช่างหรือวิศวกร ก็มี มีเหตุผลว่ามันเกาแล้วมันจะแข็งไหมก็ก็แข็งนะครับ บางทีถ้าเป็นงานบ้านโครงการก็ อาจจะให้รื้อนะครับแต่เพราะว่าก็ไม่จำเป็นนะถ้าไม่มาเยอะนะครับ เริ่มปูนเริ่มเข้าเยอะแล้วนะครับ อย่าเคาะแรงมากนะครับ ถ้าเคาะแรง เกินไปก็อาจจะทำให้กระเบื้องเราแตกได้นะครับ เพราะมันกรวงอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเต็มนะครับ ถ้าเต็มแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาด เราเช็คดูทีนึงครับว่า เนี่ยเสียงจะเปลี่ยนเลยนะครับ เสียงจะเปลี่ยนเลย พอปูนกาวลงไปทดแทนเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้มีปัญหาแบบนี้ก็ติดปูนกาวเยอะๆครับ ปูนกวยหนูที่รองพื้นก็ทำให้เต็มๆหน่อยครับ ก็บอกในช่างที่ปูกระเบื้องครับ ปูให้เต็มๆครับ มันจะมีบ้างนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก YouTube นะครับ หรือที่ บางท่านที่เข้ามาดูนะครับ ก็สามารถไปทำได้นะ ไป ไปเคาะกระเบื้องที่บ้านตัวเองดูได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดอย่างนี้นะฮะ พรุ่งนี้เช้าเราก็ยาแนว ยาแนวปิด ร่องเดิมนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้น การซ่อมแซมนะครับ เรามาเคาะดูนะครับ นี่นะครับ อาจจะมีเสียงหน่อยนะครับ ก็คือปูนยังไม่แห้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ ที่มีปัญหากระเบื้องร่อน หรือกระเบื้อง มีเสียงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ